อยู่ที่ปั๊มปตททองผาภูมิ ซึ่งเป็นปั๊มเดียวนะที่มีอยู่ก่อนที่เราจะขึ้นไปอำเภอสังขละบุรี วันนี้จะถ่ายเส้นทางการเดินทางไปสังขละบุรีให้ดู
ออกจากปั๊มเราเลี้ยวขวามาทางเส้นทางทองผาภูมิ สังขละบุรี เจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตร สังขละบุรีเลี้ยวขวาตรงไฟแดงด้านหน้า ส่วนคนที่จะเดินทางไปปิล็อกและทองผาภูมิให้ตรงขึ้นไป การเดินทางไปสังขละบุรี เราจะใช้ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามสองสาม ซึ่งเป็นทางหลัก ทางเส้นนี้จะเริ่มตั้งแต่แยกต่างระดับของถนนเพชรเกษม บ้านโป่ง ผ่านอำเภอท่ามะกาท่าม่วง แล้วก็เทศบาลเมืองกาญ จากนั้นก็ผ่านมาทางอำเภอไทรโยค ผ่านไทรโยคน้อย ไทรโยคใหญ่ แล้วก็มาถึงทองผาภูมิ เมื่อถึงทองผาภูมิเลี้ยวขวามาทางเส้นทางสังขละบุรี ระยะทางจากที่เลี้ยวมาไปจนถึงสังขละบุรีตามป้ายกิโลเขียนไว้ เจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตร
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that.
ทางเส้นนี้จะไปสิ้นสุดอยู่ที่ด่านเจดีย์สามองค์ของอำเภอสังขละบุรี เส้นทางตั้งแต่ไทรโยคน้อยเป็นต้นมาจนมาถึงตรงนี้แล้วก็สิ้นสุดเส้นทางจะเป็นทางสองเส้นจราจรก็คือสวนเลน ก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการขับรถนะคะ เพราะว่ามันไม่มีไหล่ทาง จากเส้นทาง ที่เลี้ยวมา นี่เราวิ่งมาได้ประมาณ สิบ กิโล กว่าๆนะ ก็ยังเป็นเส้นทางที่ขึ้นลงเนินเล็กๆอยู่
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact
ตอนนี้เราวิ่งมา ได้สามสิบ
that you and I are working here today
กว่ากิโลเมตรแล้ว ด้านขวา มือเป็นน้ำตก
is evidence of that.
ชื่อน้ำตกเกิงกะเวียนะ เป็นจุดสำหรับพักรถให้กับคนที่เดินทางกลับมาจากสังขบุรี หรือเราจะเดินทางไปสังขบุรีเนี่ย เราก็แวะพักได้นะคะ น้ำตกเกิงกะเวียนี่เป็นน้ำตกขนาดเล็ก เป็นชั้นหินปูนลดหลั่นกันลงมา ตอนนี้ก็ยังมีน้ำอยู่ แล้วก็มีร้านอาหาร มีคาเฟ่ให้เราได้นั่งชมวิวน้ำตกนะคะ เลยน้ำตกเกิงกะเวียมาก็จะเริ่มเป็นทางขึ้นลงเขา ซ้ายมือที่เห็นน่าจะเป็นวิวของเขื่อนเขาแหลมนะ หรือว่าเขื่อนวชิราลงกรณ์ ขับเลยมาจากน้ำตกเกิงกระเวียประมาณ ห้า กิโล ขวามือเราจะเจออุทยานแห่งชาติเขาแหลม ซึ่งเราสามารถเข้าไปเที่ยวได้ และซ้ายมือของเรานะคะก็เป็นป้อมปี่ ป้อมปี่นี่เป็นจุดชมวิว มีค่าเข้า สี่สิบ บาท แล้วก็ค่ารถยนต์ขับเข้าไปใน สามสิบ บาท ก็จะเป็นจุดชมวิวของเขื่อนวชิราลงกรณ์ และในนั้นเนี่ยก็จะมีร้านค้าบริการ ร้านอาหารบรรยากาศดีนะคะ มองเห็นวิวเขื่อน มีจุดกางเต็นท์ด้วยนะ มีบ้านพักด้วยนะคะ ตรงป้อมปี่ซ้ายมือที่เราผ่านมาเมื่อกี้เนี่ย นี่นะคะ ด้านหน้าที่เห็นเป็นวิวของเขื่อนวชิราลงกรณ์ ซึ่งเป็นจุดที่มองจากป้อมปี่จะเห็นได้ชัด เราเดินทางมาได้ประมาณ สี่สิบ กว่ากิโลแล้ว ก็เริ่มที่จะมองเห็นเส้นทางที่ขึ้นลงเขา เมื่อกี้เห็นป้ายบอกทางเป็นปั๊มน้ำมันจุดพักรถอีก สามสิบสอง กิโลเมตร ซึ่งปั๊มน้ำมันที่เราจะเจอก็จะเป็นปั๊มที่อยู่ตรงทางไปด่านเจดีย์สามองค์
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that.
ตรงนี้ชื่อสะพานรันตี ซึ่งสังขละบุรีเนี่ยเขามีแม่น้ำสามสายนะที่ไหลมาบรรจบกัน ก็คือแม่น้ำบีขี้ แม่น้ำรันตี แม่น้ำซองกาเลีย สามสายเนี่ยไหลไปบรรจบกันอยู่ที่ ตรงสามประสบนะคะ ตรงสังขละบุรีเขามีชื่อเรียกว่าสามประสบ แล้วน้ำสามสายเนี่ยก็จะไหลลงไปรวมกันเป็นแม่น้ำแควน้อย
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that.
การขับรถขึ้นลงเขาต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามป้ายบอกทาง สังเกตดูจะมีป้ายบอกทางอยู่เป็นระยะ จุดนี้นะคะเป็นจุดที่ชันและอันตรายที่สุดของการเดินทางมาสังขละบุรี ทั้งขาไปและขากลับ ขาที่เราลงไปสังขละบุรีเนี่ยจะเป็นช่วงของการลงเขาที่ยาว ต้องใช้ความระมัดระวังใช้เกียร์ต่ำและไม่ประมาทในการขับรถนะคะ ตรงทางแยกข้างหน้า เลี้ยวขวาไปจะไปที่ด่านเจดีย์สามองค์แล้วจะมีปั๊มปตท.อยู่ ประมาณ ห้าร้อย เมตรนะ จะเห็นปั๊ม ตรงขึ้นไปจะเป็นอำเภอสังขละบุรี อีก ห้า กิโลเราจะถึงสังขละบุรี สังขละบุรีเป็นอำเภอที่อยู่ติดกับชายแดนของประเทศพม่า ซึ่งจุดเด่นของการมาเที่ยวสังขละบุรีก็คือสะพานมอญ เพราะว่าที่นี่มีชนชาติมอญกะเหรี่ยง แล้วก็ไทยอาศัยอยู่รวมกัน เราจะเห็นวัฒนธรรมบนสะพานมอญของ คนมอญคนกะเหรี่ยงนะฮะ ก็โอเคนะคะ สำหรับเส้นทางสังขละบุรี การเดินทางมาสังขละบุรีไม่ได้ยากนะฮะ แต่ต้องใช้ความระมัดระวังขับรถด้วยความไม่ประมาทนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ